เวลาโยมนั่งรู้ลมหายใจเนี่ยนะเมื่อเช้านี่เองพายโยมก็นั่งสมาธิแล้วก็โยมก็บอกจิตดิฉันนะคแต่เรื่องโมโหเรื่อยเลยอืมนี่จิตมันไปเง้นเราให้นั่งรู้ลมหายใจมันไปคิดเรื่องโกรธไม่พอใจใช่ไหมเพราะนั้นเวลาโยมนั่งรู้ลมหายใจเนี่ยลมคืออะไร ลมคือลูปพระศาสดาตรัสไว้เองพระองค์ตรัสว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นคือกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเห็นนะลมคือกายเพราะนั้นเวลาโย,ยมรู้ลมโยมไม่ต้องไปกังวลเอ๊ะฉันยังไม่ได้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเลยหรือกระดูกน้ำเหลืองน้ำเลือดไม่ต้องนะโยมอยู่กับลมเนี่ยพระศาสดาอธิบายจนกระทั่งเข้าวีมุตได้เลย ไม่ต้องอย่างอื่นนั้นยืนยันโดยคำพระศาสดาว่าลมคือกายกายคือลมลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำเห็นนะเพราะนั้นตามเห็นกายในกายไม่ใช่ยมต้องพิณาธาตุินอย่างเดียวอยู่กับลมก็ได้นะ และเรียกว่าผู้นั้นกําลังทําความเพียนเผากิเลสยมอยู่กับลมในเผากิเลสแล้วนี่เผากิเลสเพราะจิตมันอยากจะเคลื่อนออกไปเห็นนะเพราะนั้นยมรู้ละรู้จักละลมคือรูนะจากนั้นรู้ลมไปมาปุ๊บไปคิดเรื่องอดีตความจําได้ใหม่รู้ผู้เจ้าเรียกอะไรสัญญาเห็นนะาสัญญาเกิด เวลายมไปคิดสัญญารูปจะดับจิตจะดับจากรูปคือลมหายใจแล้วจิตดวงใหม่จะไปเกิดในสัญญายมเพลินไปสักหนึ่งนาทียมดึงกลับไปสัญญาจะดับลมจะเกิดรูปนามเกิดดับแล้วแค่นี้แค่นี้เองเห็นนะผูรูเจ้าอธิบายด้วยพระองค์เองในเรื่องของอาหารสีในเรื่องกับพรี อาหารสีตั้งแต่กัพภลีกาลาหารผัสสะหารมโนสัญเจตนาหารวิญญาณอาหารแล้วอธิบายในวิญญาณอาหารว่ารูปนามเกิดดับแค่นี้ใครเห็นแค่นี้อริยาสาวกผู้นั้นเนี่ยกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้แล้วแค่นี้เองนะยมรู้จักอะไรรูปสัญญาดึงมาลมสักพักไปคิดอนาคตสังขาร ดึงกลับมารู้ลมสักพักหนึ่งไปสุขทุกข์พอใจไม่พอใจแล้วดึงกลับมาลมนะจิตจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้วิญญาณขันจะวนรู้อยู่แค่รูปเวทนาสัญญาสังขารตรวจได้เป็นปัจจตังของแต่ละคนเห็นไหมว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในตัวของเราซึ่งคำถามนี้ ไม่น่าเกิดเลยเห็นนะมันแปลกมะมันเป็นเรื่องของเราแต่เราไม่รู้เพราะเราไม่รู้บัญญัติศาสดาไม่รู้ความหมายแห่งสัญญาไม่รู้ความหมายแห่งสังขารไม่รู้ความหมายแห่งเวทนานก็มีอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาพระตถา,าคตจึงบอกว่าพระองค์พูดในเรื่องที่ตัวเราเนี่ยมีไม่ได้พูดในเรื่องที่ตัวเราไม่มีนะเรามีอยู่หมดเลย นั้นศาสดาจะเป็นคนบัญญัติชื่อของธรรมชาติต่างๆและโยมไปบัญญัติใหม่ไม่ได้เลยนะธรรมะชั้นลึกถ้าโยมไม่ใช้บัญญัติศาสดาจะสับสนอธิบายต่อไม่ได้โยมจะหมดคําพูดหมดบัญญัติที่จะใช้เพราะนั้นพระเจ้าจึงบอกอย่าบัญญัติใหม่ตถาคตเป็นคนบัญญัติตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนการงายของที่คว่ำนะพระองค์จะเป็นคนแจกแจงแจกแจงออกไปธรรมชาติอะไรไปทีละเรื่องทีละราวาจนโยมค่อยๆเข้าใจสาวกค่อยๆเข้าใจไปตามลำดับใครจะอธิบายธรรมธาตุในโลกธาตุนี้ได้ทั้งหมดได้ดีได้เก่งอย่างพระศาสดาไม่มีไงโยามไม่มีพระองค์จึงบอกอยาฟังคำคนอื่นฟังคำตถ,ถาคตคนเดียว นั้นถ้าโยมไม่ฟังคำท่านคำตถาคตหมดสิทธิ์เลยโยมจะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เนาะแล้วบัญญัติศาสดาไม่ยากเกินไปมันคือความความจริงยากง่ายต้องเอามาทีหลังต้องเอาเรื่องความจริงมาก่อนความจริงอยู่ที่ไหนใช่ไหมพุทธวจนะนี่เป็นอย่างนี้นะเพราะนั้นตรงนี้โยมก็นั่งดูไปดูมาก็เห็นครบละขันหน้าวิญญาณคือผู้รู้ ลมหายใจเข้าออกไม่มีความรู้อะไรใครรู้ว่าลมไหลเข้าไหลออกบิญญาณเพราะฉะนั้นพระาศาสดาจึงไม่เคยสอนเรื่องคำบริกรรมเลยทั้งชีวิตถ้าโยมเจอพระาศาสดาสอนเรื่องคำบริกรรมเอาพระสูตรมาให้ตามาตดูด้วยอาตามาตจะเปลี่ยนคำสอนเดี๋ยวนี้นะแต่ถ้าไม่เจอโยมเปลี่ยนไหมใครใช้อยู่โยมกล้าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนตามพระาศาสดากันเดี๋ยวนี้เลย โดยอาศัยตำราดเดียวนะคือบาลีสามรัฐและตรวจได้วินาทีเดียวเดี๋ยวนี้ใช่ไหมแลกกันมาอ่าอัตมาให้โยมเปลี่ยนหรือจะอัตมาจะเปลี่ยนแลกกันก็ได้โยมค้นคว้ามาเลยถ้าโยมเจอว่าศาสดาเจ้าชายศิทธศัเคยสอนคำาบกรรมงัดพระสูตรมาเลยเฉยไหมอ่าแล้วเรามาเปลี่ยนกันนะอ่า นั้นถ้าเคยสอนอาสาเรีบุตรท่องคาบริกรรมอย่างนี้อย่างนี้นะอ้าวเรามาทํากันก็ในเมื่อไม่สอนเราก็ไม่ไม่เติมบัญญัติไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไปแล้วต้องจําอย่างขึ้นใจตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าโยมมีคําบริกรรมโยมจะไม่รู้จักผู้รู้เลยสักทีโยมจะรู้จักแต่ผู้คิดโยมนั่งคิดคําบริกรรมตลอดคิดตลอดเลย พระพุทธเจ้าให้รู้จักจิตตสังขารการปรุงแต่งของจิตการคิดแล้วทําจิตตสังขารให้ลํางับสงบหยุดเข้าใจไหมในอาณาปานาสติสูตรนะนี่รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารแล้วทําจิตตสังขารให้ลํางับหยุดการปรุงแต่งจนรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตต่อไปลองดูต่อไป พอจิตตสังขารลัง,งับโยมจะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตนะ,ะจะเข้าก้าวเข้าไปสู่จิตตานุปัสนาเพราะนั้นการรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยจิตรู้ลมเนี่ยพลิกไปได้สี่มุมโยมโฟกัสไปที่ลมหายใจจะเป็นกายานุปัสนาและทําอันเดียวก็หลุดพ้นได้ไม่ต้องวิ่งไปทําเวทนาจิตตาธรรมาก็ได้นะ พระศาสดาอธิบายเองเลยว่ารู้ลมหายใจเข้าออกสติปัฏฐานกายยาบริบูรณ์ยังไงโพชฌงบริบูรณ์ยังไงวิมุตต์เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วย้อนกลับมาอธิบายใหม่นะเธอรู้ลมหายใจนะและถ้าเธอพลิกมุมไปว่าการทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำเห็นเวทนาในเวทนาอธิบายด้วยลมหายใจอีกแล้วเห็นไหมแล้วก็อธิบายต่อไปถึงสติปัฏฐานบ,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 บริบูรณ์โพชฌงค์บริบูรณ์วิมุตติบริบูรณ์แล้วพระศาสดาย้อนกลับมาอธิบายลมหายใจใหม่ว่าถ้าเธอพลิกไปดูมุมของรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตถ้าเธอเห็นว่าจิตเธอกําลังรู้ลมนี่เป็นจิตตานุปสสนา พระองค์ใช้บทพันธะว่าเราไม่กล่าวนะอาณาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปัจจัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำดูจิตดูอย่างนี้เห็นนะเพราะฉะนั้นถ้าโยมไปคิดอยู่โยมจะรู้รู้จักจิตไหมไม่รู้จกักโยมจะรู้จักแต่ผู้คิดไม่รู้จักผู้รู้ที่รู้ลมอยู่เฉยเห็นนะ นี่เป็นเหตุผลง่ายๆทําไมบุญเจ้าไม่เคยสอนคาบริกรรมเพราะโยมจะไม่รู้จักผู้รู้นะสาวกมาแต่งเองเรื่องคําบริกรรมเนี่ยมาแต่งกันเองนะในยุคหลังๆเพราะฉะนั้นถ้าโยมเห็นว่าผู้รู้ฉันกําลังรู้ลมนี่เป็นจิตตาลุาัสนาและเธอกําลังทําความเพียรเป่ากิเลสแต่ถ้าใครเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนจิตที่กําลังรู้ลมแปลเปลี่ยนฟับ ไปไปเกิดตรงนั้นดับตรงนี้เกิดตรงนี้ดับตรงนี้เกิดตรงนั้นคนนี้จะเป็นธรรมานุปัสนาสติปฐานเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนนี่เห็นความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำความจางคลายอยู่เป็นประจำความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำสลัดคืนอยู่เป็นประจำเป็นผู้ตามเห็นธรรมในธรรมเห็นไหมาอาตมายืนยันโดยคำพระศา,าสดาตลอดไม่มีคำสาวก นะไม่เอาอาจารย์คนไหนก็ไม่เอาพระาศาสดาอันดับหนึ่งเก่งที่สุดนะ <c oughs> นั้นโยมจะได้มั่นใจได้เลยว่าใครจะพูดขัดแบบนี้คุณนะต้องเปลี่ยนคำพูดไม่ใช่ให้าศาสดาเปลี่ยนคำพูดใช่ไหมพระาศาสดาพูดมาก่อนคุณ2000กว่าปีและคุณเป็นสาวกสาวกแปลว่าผู้ฟังคำสอนของาศาสดานะาไม่ใช่คิดเองอย่าพูดเอง